สวัสดีครับ กับผมนายวุฒิพงษ์มลีรัตน์นะครับ นักศึกษาสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา คณะครุศาสตร์ศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับ ชั้นปีที่ สาม รหัส หนึ่งเก้า นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนพี่ๆน้องๆนะครับ ลงโปรแกรมนะครับ editplus หรือว่าแล้วก็ Notepad แล้วก็ gom Player นะครับ อ่ะโปรแกรม editplus นะฮะก่อนจะมาลงเราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนนะครับ โปรแกรม editplus นะครับ เป็นโปรแกรม Text Editor นะครับ ที่ใช้ในการเขียนเว็บนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมันจะเป็นโปรแกรมคล้ายๆกับพวก Dreamweaver หรือว่า Notepad นะครับ ใช้ในการเขียนเว็บภาษา เอช ที เอ็ม แอล Java หรือว่า พี เอช พี นะครับ ส่วนมากเขาจะนิยมใช้ Notepad Editor เขียนนะครับ วันนี้เราจะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักวิธีลงกันนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนพี่ๆน้องๆลงนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องเข้าไป Google ก่อนนะครับไปหาโหลดเอานะครับ ในวันนี้ผมโหลดมาไว้แล้วนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เยอะแยะครับผม หาไปโหลดไปหาโหลดได้นะครับ ที่ใน Google นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมโหลดมาไว้นะครับ ที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็มันจะเป็นโปรแกรม editplus ก่อนนะครับ ที่ผมจะลงในวันนี้นะครับ เนี่ยผมโหลดมามันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นถ้าเราจะลงเราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นมาให้เรารันนะครับ พอมันเด้งขึ้นมาปุ๊บคลิกเข้าไปเลยครับ มันจะเด้งขึ้นมาคำว่ากดคำว่ารันครับ ปั๊บครั้งนึงนะครับ แล้วก็ accept ไปเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ เนี่ย ยืนยันไปเลยนะครับ แล้วก็ start เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็จะเสร็จสิ้นนะครับ editplus นะครับ แล้วก็ กดลองเข้าดูว่าใช้ได้ไหมนะครับ อ่ะใช้ได้แล้วนะครับ เนี่ยเราจะเขียนโปรแกรมอะไรนะครับ เราก็สมมติว่าเราจะเขียน Java เราก็คลิกที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ new นะครับ แล้วก็ Java นะครับ มันก็จะเป็น อ่า เราก็จะเขียนเลยนะครับ เขียนได้เลยนะครับสำเร็จนะครับ หนึ่งโปรแกรมไปแล้วนะครับผม อ่า โปรแกรมที่สองนะครับ เป็น Notepad นะครับ ที่เราจะใช้ลงในวันนี้นะครับ เป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ เพราะคอมผมเป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ คลิกไปเลยนะครับ เนี่ย ยืนยันไปเลยนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ ให้เราเรียกภาษานะครับ แต่ว่าใครที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ก็ถนัดเป็นภาษาไทยก็เรียกดูได้นะครับ มีนะครับ ในที่นี้ผมขอลงเป็นภาษาอังกฤษก็แล้วกันนะครับ <coughs> โอเคไปเลยนะครับ แล้วก็ next ไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ กดไปเลยนะครับผม next ไปเลยนะครับ next ไปแล้วก็ install รอสักครู่นะครับ มันกำลังลง Finish เลยนะครับ ผมขอใช้คำศัพท์ง่ายๆเลยนะครับ เพื่อเป็นการเข้าใจง่ายนะครับ ไม่ซับซ้อนนะครับ เนี่ย โอเคนะครับ ถ้าจะเขียนเราก็ไฟล์ new ใหม่ครับ อ่ะ ได้แล้วนะครับ เนี่ยสำเร็จไปสองโปรแกรมแล้ว โปรแกรมสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ไม่เกี่ยวกับการเขียนเว็บนะครับ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมเล่นวิดีโอนะครับ เป็นโปรแกรม GOM Player นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลงด้วยนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เนี่ยเรียกภาษาอีกแล้วนะครับ เราภาษาอะไรก็เรียก มีภาษาไทยนะครับ เราภาษาอังกฤษก็โอเค ผมขอเป็นภาษาอังกฤษนะครับ รอสักครู่นะครับ next ไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ next นะครับ install นะครับ รอแป๊บนึงนะครับ ใจเย็น ฟังเพลงกันไปก่อนนะครับโปรแกรม GOM Player เนี่ย เป็นโปรแกรมเล่นวิดีโอนะครับ สมมติว่าเราจะดูหนังเล่นวิดีโอก็เปิดผ่าน GOM ก็ได้นะครับ เนี่ย เสร็จขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็เนี่ยครับ finish ตัวนี้เสร็จ เป็นเสร็จสิ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอไว้แค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ